สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda นะครับ วันนี้ก็มากับทุน 1,000 นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะปรับไป bet ที่ 20 ได้ 50 เกมจัดไปครับผม ลองดูซิว่า จะเอาติดทางงานนะครับผม 16 เกมนะฮะ โอ้โหมาเร็วเค็มเร็วจริงๆครับผมในรอบนี้ หญิงหยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมนะครับกับ10เกม free spin แล้วเรามาลุ้นว่า Wild Rock Panda จะมาสักกี่ตัวนะครับผมในรันนี้นะฮะ ไปกันเลย มาแล้ว1ตัวนะครับผม Wild Rock Panda มาละ2ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้า scatter ได้จนได้นะครับผม บวกไปอีก5เกมครับผม มากระดวงแล้วครับวันนี้ เพิ่มมาอีก2ครับผม มาอีก1ตัวครับผม มาอีก1ได้แบบธรรมดาธรรมดานะครับผม มาอีก1เต็มแถวแล้วครับผม เหลือ8ช่องครับไวรัสพันนาจะมาอีกไหม มาอีก1ครับผมเหลืออีก6เกมอีกเกิลสปินไป1ทีครับ บิ๊กวินไป1ทีครับผม มาอีก1ตัวครับผม super win ไป1ทีครับ เหลือ4รอบครับผม big win ไป1ครับโอ้โหเอาแล้วเริ่มมาแล้วครับผม เต็มเฟรมอีกแล้ว eagle spin ครับผม big win ไปอีกครับผมรอบสุดท้ายแล้วครับผม eagle spin ปิดท้ายไปนะครับ โอเคในรอบนี้ก็จบไปที่ 2,724 ครับผม โอ้โหสุดไปเลยฮะ ตอนนี้ก็บวกมาประมาณ 2,500 นะฮะ เราก็ต้องไปต่อครับดูซิว่าเราจะเฮงไม่เฮงนะฮะเราก็ต้องดูรอบต่อไปเนี่ยครับผมในรันที่2นะครับ ขอปรับเป็นเบ็ด10กับ45เกมแล้วกันเนาะ ดูซิว่าจะติดไม่ติดนะครับผมถ้าติดมาก็โอเคถ้าไม่ติดมาก็ไม่เป็นไรครับตามนั้นเลยครับผมเพราะ เรา มี บวกกำไรแล้วนะฮะ โอเคสิรันที่2ก็ไม่ติดนะครับผม ไม่เป็นไร ยังมีทุนต่อเราก็กดธรรมดาล้างรอบล้างเกมไปก่อนครับผม กดไปกดไปก่อนกดไปก่อน น้องกบมาแล้วครับ โอเคมันน่าจะโอเคแล้วนะ ขอกดอีก อ่ะ โอเค ไปอีก30รอบนะครับผมจัดไป ดูซิว่าจะมาไม่มานะในร้านที่3นี้ โอ้โห สงสัยจะไม่มาแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ เอาไงต่อเลย อ่ะกดอีกทีไป ฟุกติดนะครับผมในร้านที่4เอ้าโอ้โห โอเคโอเคอะ ดวงยังไงวันนี้มาก็มาไม่มาก็ไม่มาครับผม เหมือนเดิมเลยหญิงหยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมกับ10เกมฟรีสปิน ลุ้นเหมือนเดิมครับ ไปเลย เวลาเป็นดาจะมาไหมเนี่ยจะมาไหม มาละ2ตัวครับผม มาละ2ตัวครับ มาอีก2เป็น4แล้วครับผม มาอีก1ครับผมเป็น5ตัวแล้วครับเหลืออีก6เกมครับ ขอสักหน่อยนะ ปิดท้ายหรือสวยนะ โอ้โหมานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหมือนจะ โอ้โหไม่มาครับผมโอเคไม่เป็นไร เหลือ2ตาสุดท้ายยังไงครับผม มาอีก1ตัว ธรรมดา รอบสุดท้ายแล้ว โอเคก็ได้แบบธรรมดาเนาะไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยในรอบที่4นะโอเคครับผม รอบนี้ก็จบ232นะฮะโอเค ต้นทุน 1,000 ครับบวกมาประมาณ 2,200 เนาะโอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สักครั้งนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม